วิธีการปลูกไม้ป่าไม้เศรษฐกิจด้วยตัวเอง ถ้าใครอยากปลูกไว้เป็นเงินออมไว้ใช้ไม้ในอนาคตไว้ขายไม้ไว้แปรรูปไม้ไว้ปลูกให้ลูกให้หลานเป็นไม้มรดกหรือว่าปลูกไว้ใช้เอง โดยที่ไม่ต้องจ้างผู้รับเหมานะคะแบบประหยัดงบใครที่มีที่น้อยหรือใครที่มีที่เยอะก็ได้ มีคนงานเป็นของตัวเอง มีทีมเป็นของตัวเอง หรือว่าปลูกกันเอง ภายในครอบครัวหรือว่าปลูกเองคนเดียวได้ ดูคลิปนี้จบนะคะ ปลูกไม้ป่าไม้เศรษฐกิจคนเดียว หรือปลูกกันเองเนี่ยได้แน่นอน คลิปนี้เนี่ยยาวแน่นอน เซฟเก็บไว้ก่อนได้ค่ะ ขิมจะไล่เป็นขั้นเป็นตอนเป็นลำดับไปนะคะ ให้ง่ายแล้วก็พยายามจะบอกให้ละเอียดที่สุดไม่มีกักค่ะ ข้อที่หนึ่ง แน่นอนว่าเราปลูกต้นไม้เราต้องมีที่ดิน ที่ดินนั้นไม่ว่าจะเป็นที่ดินแบบโฉนดหรือว่าเป็นที่ดินที่รัฐให้ทำกินหรือว่าที่ดินครุฑสีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้ไม้ป่าไม้เศรษฐกิจเนี่ยสามารถปลูกได้หมดแล้ว แต่อย่างโฉนดเนี่ยก็จะง่ายหน่อยก็คือเราสามารถปลูกตัดแปรรูปได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาต ส่วนใครที่ไม่มีที่ดินอ่ะก็จะมีคนถามอีกว่าไม่มีที่ดินแล้วจะไปปลูกยังไง เช่าที่ดินทางการเกษตร ราคาที่เช่าต่อปีก็จะถูกมากๆนะคะขิมคิดว่าคนที่อยากปลูกจริงๆเนี่ยเขาจะพยายามทุกอย่างเพื่อที่จะปลูกมีที่น้อยเขาก็อยากจะปลูก ข้อที่สอง เป้าหมายของการปลูกการปลูกไม้ป่าไม้เศรษฐกิจของเราอ่ะเราจะเอาไปทำอะไร เพราะว่าจะสำคัญมากต่อการเลือกชนิดไม้ที่จะปลูก ระยะห่างที่จะปลูก เช่น เป้าหมายอยากได้นำไปสร้างบ้านภายใน สิบ ปี ยี่สิบ ปี เป้าหมายอยากเป็นมรดกให้ลูก เป้าหมายอยากจะขายไม้ ในอนาคต เป้าหมายอยากจะสร้างร่มเงา สร้างดินที่ดี หรือแวดล้อมที่ดีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ข้อที่สามเราต้องรู้ว่าที่ดินที่เราจะปลูกอะค่ะ มีลักษณะแบบไหน และภูมิอากาศ สภาพอากาศ ภูมิประเทศ ที่เราจะปลูกต้นไม้นะคะ เป็นแบบไหน อยู่ในจังหวัดที่มีฝนตกเดือนไหนถึงเดือนไหน ฤดูฝนนานแค่ไหนนะคะ ก็ลิสต์ข้อนี้ไปได้ สองก็คือว่าดินเป็นแบบไหน เช่น ดินเหนียวปนทราย ร่วนปนทราย ดินทราย ระบายน้ำดีไหม ขังน้ำดินเหนียว ดินนา ถ้าหากว่าน้ำท่วม ปลูกไม้ป่าได้รอดยากค่ะ แล้วก็อย่าเสี่ยงเลยหากว่ามีไม้ป่าหลายชนิดที่ทนน้ำ แต่ปลูกไปแล้วก็อาจจะตายหมดก็ได้นะคะ ฉะนั้นใครที่มีพื้นที่ที่เป็นน้ำท่วมขังทุกคนจะต้อง จัดการที่ดินตรงนั้นก่อนนะคะ เช่น ขุดร่อง ขุดคูด้านข้าง ให้ไหลลง หรือว่าทำคันนาเพิ่ม หรือว่าถมดิน หรือวิธีการใดก็แล้วแต่ แล้วแต่งบของทุกคนนะคะ อันนี้ทุกคนจะต้องไปจัดการที่ดินของตัวเองทำอย่างไรก็ได้ให้ไม่น้ำท่วมขังในระหว่างที่ต้นไม้เติบโต ข้อที่สี่ปรุงดินแบบนี้ได้เลยค่ะ จริงๆการปรุงดินมีหลายสูตรมากๆ แต่ไม้ป่ามันไม่ต้องปรุงดินอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะว่ามันมีความทนในระดับหนึ่งอยู่แล้ว ถ้าทุกคนมีเวลาก่อนที่จะปลูกเนี่ย สามเดือน หกเดือนหรือหนึ่งปีเนี่ยก็สามารถทำวิธีนี้ได้ก็คือไถพรวนแล้วก็ คลุกเคล้ากับปุ๋ยคอก หรือว่าตามวัตถุดิบที่ตัวเองมีใส่ได้นะคะ จะ มูลวัวมูลไก่ วัตถุอินทรีย์ฟางหญ้า หรือแกลบหรืออะไรก็ได้นะคะ เท่าที่ตัวเองมี ส่วนใครที่ไม่มีเวลาปรุงดินแล้วไม่อยากปรุงดินแล้ว เราสามารถใส่ปุ๋ยรองก้นหลุมตอนที่ปลูกได้ค่ะ ข้อที่ห้ามาเลือกชนิดไม้กันค่ะ คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าที่ดินของเราเหมาะกับไม้ชนิดไหนบ้าง ชนิดไม้ที่ทุกคนเห็นดังนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นกระถินเทพามะกะนีตะเคียนยางนา อ่าสะเดาสะเดาไทยนะคะขี้เหล็ก ต้นคูน ต้นไผ่ โอ้แล้วก็เยอะแยะมากมายค่ะ จริงๆมีมากกว่านี้อีก ชนิดไม้พวกนี้ ลงไปเป็นพื้นฐานได้เลย โตได้ดีหมดเลยค่ะ ถ้าเป็นที่ลุ่มมีน้ำขังนิดหน่อยเป็นที่แฉะๆหน่อยขิมจะแนะนำเป็นไม้ชนิดพวกนี้ค่ะ แต่ถ้าแบบเป็นที่แล้งๆเอาไม้ทนแล้งแบบแล้งจัดๆนะคะ ก็จะแนะนำเป็นไม้พวกนี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีฝนตกดีๆ แล้วก็ดินชุ่มชื้นตลอดเวลาดินคล้ายๆเหมือนดินที่อยู่ในป่า ดินดีแบบมากๆ เช่นจังหวัดชุมพรระนองหรือภาคใต้ที่แบบมีสวนอยู่แล้วมีสวนผสมนะคะมี แบบอุดมสมบูรณ์นะคะก็ได้แทบทุกชนิดเลยค่ะ ถ้าเป็นที่ดินที่ดีแบบนี้นะคะ ข้อที่หกเราจะปลูกกันที่ระยะไหนดี มันก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายที่อยู่ตรงข้อสองนะคะ เราจะปลูกเพื่อทำอะไรในอนาคตนะคะ ถ้าเราอยากได้ไปสร้างบ้านได้ทำในเชิงพาณิชย์ในอนาคตอยากได้เนื้อไม้เยอะๆอยากได้ไม้เยอะๆจำนวนเยอะๆเนี่ยจะปลูกถี่ได้หนึ่งเมตรก็ยังได้เลยค่ะหนึ่งเมตรสองเมตรคูณสองเมตร หรือสองคูณสามเมตรก็ได้ เช่นแบบสามไร่ห้าไร่ขึ้นไป หรือเป็นสิบ สิบไร่นะคะ ก็ปลูกที่ระยะมาตรฐานได้ ซึ่งระยะที่ขิมใช้เป็นประจำใช้บ่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นระยะที่เป็นสากลที่ระยะสี่คูณสามเมตรค่ะสี่คูณสามเมตรนี่แหละค่ะเป็นระยะที่ขิมคิดว่าทำร่มเงาก็ได้ จะเผลอๆอยากจะทำไม้ขุดล้อมในอนาคตเอ้ยระยะนี้ก็ทำเรือนยอดได้สวย เนื้อไม้ก็ได้ดี แล้วก็ระยะนี้เนี่ยปลูกหลากหลายชนิดเนี่ยโตดีด้วยกันได้ดีมากๆอ่ะทุกคน
ตัวอย่างผังการปลูกนะคะ ขิมจะสลับไม้โตเร็วโตกลางโตช้า เช่น ถ้าตรงนี้เป็นกระถินเทพา ถัดไปอาจจะเป็นพยุง แล้วก็ถัดไปอาจจะเป็นมะฮอกกานี แล้วก็เริ่มต้นใหม่ด้วยขี้เหล็กหรือกระถินเทพาหรือไม้โตเร็วอะไรก็ได้ แล้วก็อาจจะเป็นสักทอง หรือไม่ก็ถัดไปอาจจะเป็นกระพี้เขาควาย สาทร แดงนา ประมาณนี้ค่ะ ก็คือพยายามอย่าให้ชนิดเดียวกันอยู่ใกล้กัน นี่ไม่ใช่แปลนที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของทุกคนค่ะ เราอาจจะเน้นกระถินเทพาหรือเน้นไม้ที่เราอยากจะใช้งานจริงๆจำนวนมากกว่าหน่อยก็ได้ แล้วก็ปลูกชิดกันได้ แต่ที่สำคัญคือพยายามคละให้ได้มากที่สุด เพราะว่ายิ่งหลากหลายยิ่งสมบูรณ์ค่ะ
เตรียมวัสดุกัน วัสดุที่พื้นฐานที่ควรมีคือหนึ่งไม้หลักค่ะ เป็นไม้ไผ่หรือว่าเป็นไม้กิ่งไม้อะไรก็ได้ตรงๆนะคะ แต่ไม้ไผ่จะดีมาก ปุ๋ยรองก้นหลุม ปุ๋ยรองก้นหลุมเนี่ยจะใช้แบบปุ๋ยอินทรีย์เป็นมูลไก่อัดเม็ดก็ได้ หรือปุ๋ยหมักที่เราทำเองก็ได้ หรือว่าจะปุ๋ยเคมีสูตรศูนย์สามศูนย์ก็ได้ ปุ๋ยรองก้นหลุมแบบไหนก็ได้ที่มี หรือถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าถ้าใครเตรียมดินดีแล้วก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ สามคือใครที่มีวัสดุที่เป็นฟาง หรือว่าใบไผ่หรือหญ้าเป็นวัสดุไว้สำหรับ คลุมโคนต้นเวลาเราปลูกเสร็จแล้ว จริงๆไม่ต้องคลุมก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่อยู่พื้นที่แห้งแล้งมากๆ อย่างภาคเหนือภาคอีสานหรือภาคอื่นๆ ที่จะเข้าฤดูแล้งแล้วเนี่ยก็หาวัสดุธรรมชาติ วัตถุอินทรีย์หรืออะไรก็ได้ คลุมโคนต้นเพื่อรักษาความชุ่มชื้นไว้ได้ก็จะดีมากๆนะคะ ข้อที่แปดแล้วก็จะขึงเชือกที่เรามัดปมวัดระยะไว้ หรือว่าเราจะกางตลับเมตรสายวัดยาวๆก็ได้ แล้วก็ไปเอาไม้หลักเนี่ยปักปักไปก่อนทั่วทั้งแปลงที่ดินเลยนะคะ ข้อเก้า ขุดหลุมค่ะ ใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้สำหรับขุดดินนะคะ แต่สำหรับขิมก็ยังถนัดจอบค่ะ ขุดไปประมาณ ให้สูงกว่าตุ้มต้นกล้าเรานิดนึงนะคะแล้วก็ดูว่าตุ้มต้นกล้าไม้ป่าเนี่ยมันประมาณไหนก็ขุดหลุมประมาณนั้นได้เลยค่ะอาจจะลึกแล้วก็สูงกว่าต้นกล้าเดิมนิดหน่อยใครมีปุ๋ยรองก้นหลุมก็ใส่ไปหนึ่งกรัมรองก้นหลุมนะคะใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ข้อที่สิบมาปลูกต้นไม้กันค่ะทุกคนจะได้เป็นถุงดำเพาะชำมาเนาะให้ทุกคนบีบ บีบตุ้มนะคะที่มาพร้อมกับถุงนี่แหละแล้วก็คว่ำต้นไม้ลงนะคะแล้วก็ค่อย แกะ แล้วก็ค่อยดึงถุงเพาะชำออกใครจะตัดรากปลายรากนิดๆหน่อยๆก็ได้ด้วยนะคะแล้วก็วางลงไปในหลุมแล้วก็ กดดินลงไปให้ได้แค่ครึ่งตุ้มก่อนกดแน่นพอดีมือเสร็จแล้วแล้วก็โกยดินที่เหลือจนเต็มหลุมนะคะ แล้วก็กดไม้หลักลงไปแล้วก็มีวัสดุเศษวัสดุธรรมชาติอะไรมีใบไผ่มีฟางมีอะไรนะคะก็ คลุมโคนต้นให้เรียบร้อยหรือไม่ต้องคลุมก็ได้นะคะคราวนี้ก็รอให้ฝนตกหรือว่าใครที่จะติดตั้งระบบน้ำแนะนำเป็นหัวมินิสปริงเกอร์นะคะหรือระบบน้ำหยดก็ได้ที่ไม่ต้องเยอะราคาไม่ต้องแพงไม่ต้องใช้หลายๆหัวสักสี่ต้นห้าต้นต่อหัวจ่ายน้ำหนึ่งตัวก็ได้เพราะว่าไม้ป่าไม่ได้ต้องการน้ำเยอะเหมือนไม้ผลใครที่ไม่มีระบบน้ำควรจะเลือกปลูกช่วงฤดูฝนค่ะแล้วก็ควรดูพยากรณ์อากาศให้แน่ใจว่าช่วงฝนไหนที่ ฝนมันจะไม่ทิ้งช่วงนะคะเพราะว่าบางทีเราปลูกพฤษภามิถุนาเอ้ยต้นฝนน่าจะดีแต่ไปๆมาๆมันทิ้งช่วงไปหลายสัปดาห์แบบนี้ก็ทำให้กล้าไม้เราตายได้ค่ะใครที่ปลูกต้นไม้แล้วก็เน้นปลูกช่วงฤดูฝนนะคะอย่าพยายามใช้ยาฆ่าหญ้านะคะอย่าเลยให้ตัดหญ้าปกตินี่แหละค่ะตัดหญ้าแล้วก็เอาหญ้านี่แหละค่ะกวาดเข้ากอง ใต้โคนต้นของกล้าไม้ทุกต้นก็จะได้ช่วยเป็นปุ๋ยได้ด้วยช่วยคลุมความชื้นให้กับต้นไม้และดินได้ด้วยค่ะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ฟังจนจบคลิปหรือว่าใครที่เซฟไว้ที่แชร์หรือว่าที่ดูนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณที่ติดตามช่องสาวใต้ปลูกต้นไม้นะคะส่วนใครที่คิดว่าโอ้โหแบบรู้สึกว่ายากขั้นตอนดูมันหลายอย่างเหลือเกินหรือว่าไม่สะดวกปลูกเองก็ขิมมีทีมที่บริการรับจ้างปลูกต้นไม้นะคะทั่วประเทศเลยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะเอาล่ะทุกคนใครสงสัยสอบถามเพิ่มเติม ทักข้อความหน้าช่องสาวใต้ปลูกต้นไม้มาได้เลยค่ะ ต้นไม้ที่โตเร็วสุดคือต้นไม้ที่ปลูกวันนี้